วันนี้ครับเรามาทัวร์บ้านกันนะครับ ตอนนี้บ้านผมโคตรดีเลยนี่ไง
อืม มีอะไรบ้างอะที่บ้านนะ
ที่บ้านครับเรามี
ค่อยๆเล่า
อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ เรามีฝักบัวเรามีที่ทิ้งขยะแล้วเราก็มีที่อาบน้ำเลย
อืมฮึ
เดี๋ยว เรื่องต่อเอาครับ
แล้วไปไหนอีกครับ
อย่างต่อไปครับเราจะพาทัวร์ขึ้นข้างบน ตรงนี้ก็คือห้องนะครับมีเต็มหมดเลย โอ้โหห้องดี แล้วอย่างต่อไปพอลงไปทางนี้
นี่ห้องอะไรอ่ะมันคือห้องอะไรอ่ะ
นั่นนะคือห้องนอนสองห้องนะครับ เป็นห้องนอน และตรงนี้ก็คือที่แบบดูวิว
ดูดาวเหรอ
ดูอะไรก็ได้
ดูอะไรก็ได้ดูดาว
แล้วอย่างต่อไปพอเราขึ้นมาตรงนี้ได้ เราก็เจอที่อาบแดดแล้วดูวิวได้ด้วย
อาบแดดอืมนอนชมจันทร์ก็ได้นะ
แล้วเราก็พอมาดูตรงนี้
โอ้ลงบันไดลงมามาเจออะไร
ตอนนี้ก็คือน้ำนะคะสระน้ำที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือตัวเอง
เยี่ยมเลย
นี่คือผักของวันทั้งหมด
มันเย็นดีไหม
เย็นมากเลยครับ
มีห้องไหนอีกมีห้องไหนอีก
มี
ไปดูซิ
ที่ห้างไหนครับ พอเรามาดูเราลงมาข้างล่างตรงนี้เราก็เจอขังข้าว
โอ้โหมันอะไรอ่ะ
และตรงนี้คือห้องลับเอาไว้ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรเก็บของเล่นได้ไหม
โอ้ยใครเก็บได้ไม่มีกล่อง
<laughs>
และตรงนี้ก็คือที่เก็บน้ำนั่นแหละเราเราไม่มีเราต้องการน้ำเยอะนั้นเราแล้วเลยเอาเก็บน้ำเยอะขนาดนี้คือน้ำกับฝนนะครับ
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้ว โอเคนี่เป็นบ้านของใครอ่ะ
อาแดน
โอ้ใหญ่มาก เยี่ยมโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้า
อืม